Hello everyone, welcome back to the class of English with Teacher Prae again. Today we are going to study about Unit five, City and Space in the topic of Prepositions of Place. สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับครูแพรอีกครั้งนะคะ ในคลิปวิดีโอการจัดการเรียนรู้รายวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ซึ่งวันนี้เราอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ ห้า คือ City and Space และเราจะเรียนรู้เรื่อง Prepositions of Place นะคะ ถ้านักเรียนอยากรู้ว่า Prepositions of Place คืออะไร ให้ติดตามคลิปวิดีโอนี้ แล้วก็เราจะเรียนไปพร้อมกันนะคะ And today we gonna use just only notebook and also workbook before we get started. แล้ววันนี้เราจะใช้สมุดแล้วก็จะใช้เพียงแค่หนังสือแบบฝึกหัดในการทำงานเกี่ยวกับเรื่อง Prepositions of Place ค่ะ So if you're ready, let's start. ข้อตกลงก่อนเรียนค่ะ ให้นักเรียนอ่านและศึกษารายละเอียดจากหนังสือเรียนภาษาอังกฤษ Smile ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ หน่วยการเรียนรู้ที่ ห้า เรื่อง City and Space และดำเนินกิจกรรมดังต่อไปนี้ค่ะ วันนี้ยังคงมีการศึกษาคำและประโยคจากหน่วยการเรียนรู้เรื่อง City and Space แต่จะเป็นคำศัพท์และประโยคเกี่ยวกับ preposition prepositions of place นะคะ มีการทำแบบฝึกหัดจากหนังสือแบบฝึกหัด Smile หน่วยการเรียนรู้เรื่อง City and Space และทำงานตามระยะเวลาที่กำหนดเพื่อบันทึกคะแนนค่ะ Lesson Plan ค่ะ Number one words and sentences คำศัพท์และประโยคที่เกี่ยวกับสถานที่นะคะ Number two prepositions of place คำบุพบทบอกตำแหน่งของสถานที่ และสุดท้ายค่ะ reading comprehension การอ่านจับใจความสำคัญนั่นเองค่ะ มาดูกันเลยค่ะ prepositions of place คำบุพบทบอกตำแหน่งของสถานที่คืออะไร มาดูกันเลยนะคะนักเรียน จากคลิปวิดีโอคลิปที่แล้วเนี่ย เป็นการจดและคัดคำศัพท์เกี่ยวกับสถานที่ แต่ในคลิปนั้นเนี่ยจะมีการรวม prepositions of place เข้าไปด้วย เพราะฉะนั้นมาดูกันนะคะว่า นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ต้องเรียนคำไหนบ้างที่เป็นคำแสดงตำแหน่งของสถานที่มาดูกันเลยค่ะ Number one behind behind B E H I N D behind ข้างหลังค่ะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น The boy is behind the car. The boy is behind the car. เด็กผู้ชายอยู่ข้างหลังรถยนต์ค่ะ Next to next to N E X T T O next to ข้างๆ หรือถัดไปค่ะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น The bus stop is next to the bank. The bus stop is next to the bank. จุดรอรถอยู่ข้างๆกับธนาคารค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ next to ข้างๆ หรือถัดไปค่ะ Next, opposite opposite O P P O S I T E opposite ตรงกันข้ามค่ะ ยกตัวอย่างเช่น อันนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับรูปภาพนะคะ อ่ะก็ได้ The girl is opposite the car. The girl is opposite the car. เด็กผู้หญิงอยู่ตรงกันข้ามกับรถยนต์ค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ opposite ตรงกันข้ามค่ะ Next is in front of. In front of. I N F R O N T O F in front of แปลว่าข้างหน้าค่ะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น The boy is in front of the bus station. The boy is in front of the station. เด็กผู้ชายอยู่ข้างหน้าจุดรอรถนะคะ คราวนี้ก่อนเข้าสู่การทำแบบฝึกหัดเรามาเรียนบทการเขียนบทสนทนาโดยใช้ question word ที่ชื่อคำว่า where แล้วก็การใช้ prepositions of place เข้ามาผนวกนะคะ เช่น เรามาดูกันก่อนเลยก่อนที่เราจะใช้ prepositions of place เราจะต้องมีการฝึกการเขียนการประโยคคำถามว่าอะไรอยู่ที่ไหน คำว่าที่ไหนคือ where where W H E R E where แปลว่าที่ไหน ยกตัวอย่างเช่น Where is the school? Where is the school? โรงเรียนอยู่ที่ไหน เมื่อมีการถามว่าอยู่ที่ไหนเราก็จะต้องใช้ prepositions of place การบอกตำแหน่งของสถานที่นั้นว่าอยู่ตรงไหน เช่น It's next to the hospital. It's next to the hospital. It's แทน school ไปเลยนะคะ คือโรงเรียนอยู่ข้างๆกับโรงพยาบาลนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการใช้ where ด้วยนะคะ ซึ่ง where แปลว่าที่ไหนนั่นเองค่ะ คราวนี้มาดูกันซิ we gonna use workbook. So นักเรียนมาดูสิคะ นักเรียนต้องช่วยครูแพรแล้วแหละว่าใน workbook นักเรียนอยู่หน้าที่เท่าไหร่ คำสั่งคือ look and circle true or false ให้ดูรูปก่อน Look at the picture first and then read the sentence. Circle true or false จากดูรูปภาพก่อนนะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า map ก็ได้ map แปลว่าแผนที่ ให้ดูแผนที่ก่อนแล้วก็เลือกมาเลยว่า ดูประโยคด้วยว่าประโยคที่เขาบรรยายเนี่ยถูก ถ้าถูกก็วง true ถ้าผิดก็วง false มาดูกันนะคะ จากรูปมีอะไรบ้าง มี restaurant ร้านอาหาร bookshop ร้านขายหนังสือ supermarket ร้านขายของใช่ไหมคะ bank ธนาคาร cinema โรงภาพยนตร์ and hospital โรงพยาบาลค่ะ คราวนี้มาดูกันนะ จากประโยคค่ะ The bookshop is opposite the cinema. The bookshop is opposite the cinema. ร้านขายหนังสืออยู่ตรงกันข้ามกับโรงภาพยนตร์ค่ะ True or false? True นั่นเองค่ะ Number two. The hospital is between the bank and the cinema. The hospital is between the bank and the cinema. ได้คำใหม่อีกหนึ่งคำคือ between ค่ะ between แปลว่าอยู่ระหว่าง แสดงว่าสิ่งสิ่งนั้นอยู่ตรงกลางแน่นอนคือ โรงพยาบาลอยู่ระหว่างธนาคารและโรงภาพยนตร์ True or false? False นะคะ โรงพยาบาลอยู่ริมสุดเลย Next. There is a bus stop in front of the supermarket. There is a bus stop in front of the supermarket. มีจุดรอรถอยู่ข้างหน้าซูเปอร์มาร์เก็ต จุดรอรถอยู่ตรงไหน นักเรียนจะเห็นว่าม้านั่งสีน้ำเงิน the blue bench แล้วก็วงกลมนะคะ the green circle นั่นเป็นจุดรอรถนะคะ ซึ่งคำตอบก็คือ true นั่นเองค่ะ Number four. The supermarket is next to the restaurant. The supermarket is next to the restaurant. เป็นไงคะ ซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ข้างๆกับร้านอาหาร อยู่คนละฝั่งเลยเนาะ False นั่นเองค่ะ โอเค next we still gonna use workbook. เรายังคงใช้แบบฝึกหัดนะคะ นักเรียนมาดูก่อน There are four pictures in your notebook. มีอยู่สี่รูปภาพนะคะ แล้วคำสั่งเขาก็บอกว่า read and match. Read and match ให้อ่านก่อนแล้วก็ให้จับคู่ค่ะ คราวนี้การจับคู่ครูแพรขออนุญาตจับคู่ไปตามหมายเลขข้อเลยนะคะ มาดู number one ค่ะ นักเรียนดูนะ คำที่เป็นสีเหลือง the yellow one is prepositions of place ขีดเส้นใต้ไว้ด้วยนะคะ นักเรียนจะได้จำว่า อ๋อ นี่เป็นคำบุพบทบอกสถานที่นะคะ The bus stop is in front of my school เป็นไงคะ จุดรอรถอยู่ข้างหน้าโรงเรียนตรงกับข้อไหนคะ ข้อ B นะคะ Number two, there is a bike behind my house. There is a bike behind my house. มีจักรยานอยู่หลังบ้านของฉัน behind แปลว่าหลังนะคะ ไม่ใช่ข้างหน้าแน่นอนเพราะว่าไม่มีประตูบ้าน เพราะฉะนั้นตรงกับข้อ C ค่ะ Number three, my house is next to the library. My house is next to the library. บ้านของฉันอยู่ข้างๆกับห้องสมุดค่ะ ตรงกับข้อ A ค่ะ Number four, the restaurant is opposite the supermarket. The restaurant is opposite the supermarket. ร้านอาหารอยู่ตรงกันข้ามกับร้านขายของซูเปอร์มาร์เก็ตตรงกับข้อ D นะคะอ่ะคราวนี้ยังคงอยู่ในหนังสือแบบฝึกหัด วันนี้เราจะจบแบบฝึกหัดในเรื่องของ prepositions of place เลยนะคะ We have three pictures in the note sorry in the workbook and the instruction is look and answer มีอยู่ทั้งสิ้น สาม รูปภาพนะคะคำสั่งคือ look and answer คราวนี้มาดูกันซิจะเขียนตอบคำถามกันได้ไหมมาดูข้อที่หนึ่งค่ะ Where is the restaurant? Where is the restaurant? ครูแพรเคยสอนแล้วประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วย where where แปลว่าที่ไหน ถ้าเราใช้ where เราก็ต้องมีการใช้ prepositions of place นะคะคำตอบคือ It's next to the bookshop. It's next to the bookshop. ร้านอาหารอยู่ข้างๆกับร้านขายหนังสือ ซึ่งจริงๆแล้ว restaurant นั้นเนี่ยอาจจะใช้คำว่า it's in front of the cinema หรือจะเป็น it's it's opposite the cinema ก็ได้นะคะ แล้วแต่การการความเข้าใจในความคิดเห็นของนักเรียนเองแต่ครูแพรเอา next to the bookshop เพราะว่ามันชัดเจนที่สุดนั่นเองค่ะ We gonna do next. Where is the cinema? Where is the cinema? นะคะ โรงภาพยนตร์ โรงหนังเนี่ยอยู่ตรงไหน It's behind the bookshop. It's behind the bookshop. โรงภาพยนตร์อยู่ข้างหลัง ร้านขายหนังสือค่ะ Next, where is the bus stop? Where is the bus stop? จุดรอรถอยู่ตรงไหนเอ่ย It it's next to the library. It's next to the library. อยู่ข้างๆกับห้องสมุดค่ะ Where is the bookshop? Where is the bookshop? ร้านขายหนังสือค่ะ ร้านขายหนังสืออยู่ตรงไหน It's next to the restaurant. It's next to the restaurant. อยู่ข้างๆกับร้านอาหารนะคะ ยากไหมเอ่ย Next, where is the supermarket? Where is the supermarket? ร้านร้านขายของอยู่ตรงไหน ซึ่งซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ตรงกลาง เพราะฉะนั้นไม่สามารถจะใช้คำไหนได้ไปนอกจาก between นะคะ It's between the library and the bank. It's between the library and the bank. ร้านขายของเนี่ยอยู่ตรงกลางอยู่ระหว่างห้องสมุดแล้วก็ธนาคารนั่นเองค่ะ Okay guys, how's about today? The class is over. I think it's quite difficult because you have learned the new word today is where and also how to write the sentences about prepositions of place. But you are my good student, so I know you can do it. วันนี้ยากนิดนึงเพราะว่านักเรียนเพิ่งได้เริ่มเขียนประโยคโดยใช้คำว่า where ใช่ไหมคะ แล้วก็เพิ่งเริ่มได้เขียนประโยคที่มีการใช้ prepositions of place แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าคลิปวิดีโอคลิปหน้ายังคงเป็นการทบทวนเรื่อง prepositions of place นะคะ And today we have no homework, so before the class is over, I need you to practice yourself about the words. ครูแพรอยากให้นักเรียนทบทวนคำศัพท์ด้วยนะคะ ว่าวันนี้เรียนคำว่าอะไรไปแล้วบ้าง และคำคำนั้นหมายความว่าอย่างไรใช้อย่างไรนะคะ And I will see you next class, everyone. You can contact me follow this. ติดต่อได้ตามช่องทางนี้เหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube แล้วก็แอดไลน์มาได้เลยนะคะ Okay guys, see you next class. Have a happy day everyone. สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณเว็บไซต์ Slidesgo สำหรับธีม PowerPoint ในการจัดทำคลิปวิดีโอเพื่อการศึกษานะคะ